สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผลของการทำการบ้านน้อยและไม่วางแผน ปรากฏว่า ผมต้องเดินจาก ปากทางอุทยานหาดนวกร ระยะทาง 3 กิโล เข้าไปข้างในนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่มาทันตอนพระอาทิตย์ยังไม่ตก ถ้าเกิดว่ามาตอนพระอาทิตย์ตกคงแย่ ก็มืดน่าดู ก็อย่างว่านะครับ อุทยาน มันก็คือ ที่ที่มีป่าเยอะๆ เราเห็น ชัยชนะลำไรแล้วฮะ เห็นไหมขาวๆนั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะขาวๆนั่นน่ะ หลังจาก ที่นอนหลับไปเมื่อคืน ตื่นขึ้นมาเช้านี้อากาศก็ดีมาก พระอาทิตย์สวยนะฮะ บรรยากาศรอบๆ ต้องบอกได้คำเดียวเลยนะครับสำหรับการเดินทางมาในทริปนี้ สุดยอดมากๆ หาดอุทยานแห่งชาติหาดนวกรเป็น สถานที่ที่ สวยงามมากๆ ทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าในช่วงเทศกาล อ่าวนวกรจะคนค่อนข้างจะแน่น แต่สำหรับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุด ธรรมดาที่ไม่ใช่ตรงกับเทศกาล เหมาะมากๆกับการพักผ่อน สามารถเอาหนังสือเอางานมาทำได้เลย จากกรุงเทพก็ใช้เวลาเดินทาง 4 ชั่วโมงนะถ้าเกิด รถทัวร์นี่พูดถึงรถทัวร์ แต่ถ้ามีรถส่วนตัวอาจจะทำเวลาได้ดีกว่านั้น สำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่แล้วใช้เวลา กับที่นี่สัก 4 วันเนี่ย กำลังดี ของผมเนี่ยรู้สึกว่าจะรีบร้อนไปนิดนึง เดี๋ยวอีกสักครู่ ก่อนเที่ยงนี่ก็จะต้องออก ผลจากการที่ไม่ได้ทำข้อมูลมาก่อน ก็จะมีปัญหาเรื่องการ ขึ้นรถกลับกรุงเทพ ทราบจากเจ้าหน้าที่อุทยานว่า จะต้องไป ขึ้นรถที่ ห้วยยาง ที่นี่เขาเรียกว่าเมเครื่องเหมือนกัน มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็จะต้องต่อเมเครื่อง อย่างที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอก ไปลงที่ตลาดห้วยยางแล้วจะมีจุด ขายตั๋วรถทัวร์เพื่อจะขึ้นรถกลับกรุงเทพ ยังเสียดายอยู่เลยอ่ะผมรู้สึกว่ายังไม่เต็มอิ่มกับบรรยากาศ อยากจะอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่ง แต่น่าจะมีปัญหาแน่ๆสำหรับการเดินทางกลับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.